ทุกบาทที่คุณใช้ บอกอะไรเกี่ยวกับนิสัยการเงินของคุณได้ทั้งนั้น ประโยคนี้คมคายและเป็นความจริงอย่างที่สุด ทุกบาทที่คุณใช้ คือการโหวตให้กับสิ่งที่คุณให้ความสำคัญ และมันสามารถสะท้อนนิสัยการเงิน และตัวตนของคุณได้ลึกซึ้งกว่าที่คิด เรามาดูกันครับว่า การใช้จ่ายในแต่ละรูปแบบบอกอะไรเกี่ยวกับเราได้บ้าง 1. การใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หรือ daily spending เช่น ค่ากาแฟ ค่าอาหารกลางวัน ค่าเดินทาง ของใช้เล็กๆ น้อยๆ ถ้าคุณซื้อกาแฟแบรนด์ดังทุกเช้า อาจหมายถึงคุณให้ความสำคัญกับความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน หรือมองว่ามันเป็นรางวัลในการเริ่มต้นวันทำงาน แต่ในอีกมุมหนึ่ง อาจสะท้อนถึงการขาดการวางแผนระยะยาว เพราะค่าใช้จ่ายส่วนนี้เมื่อรวมกันจะเป็นเงินก้อนใหญ่ได้ ถ้าคุณเตรียมอาหารกลางวันมาจากบ้าน บอกว่าคุณเป็นคนมีวินัยและมองการไกล คุณยอมสละเวลาและความสะดวกสบายเล็กน้อยในปัจจุบัน เพื่อเป้าหมายทางการเงินที่ใหญ่กว่าในอนาคต ถ้าคุณจ่ายเงินให้กับค่าเดินทางที่สะดวกสบายที่สุด เช่น แท็กซี่แทนรถไฟฟ้า คุณอาจให้คุณค่ากับเวลาและความสะดวกสบายมากกว่าเงิน แต่ถ้าทำบ่อยๆ อาจหมายถึงการขาดการวางแผนการเดินทางและงบประมาณ 2. การซื้อของชิ้นใหญ่หรือของฟุ่มเฟือย เช่น สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุด กระเป๋าแบรนด์เนม รถยนต์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ถ้าคุณเปลี่ยนมือถือทุกปีที่ออกรุ่นใหม่ อาจบอกว่าคุณให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ทางสังคม หรือเป็นคนที่ชื่นชอบเทคโนโลยีมากๆ แต่ก็อาจเป็นสัญญาณของการใช้จ่ายตามกระแส หรือ FMO Fear of Missing Out และอาจมีหนี้สินโดยไม่จำเป็น ถ้าคุณเก็บเงินก้อนเพื่อซื้อของที่คุณอยากได้จริง ๆ สะท้อนว่าคุณเป็นคนมีเป้าหมายและอดทนรอได้ คุณรู้จักวางแผนเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการมา โดยไม่สร้างภาระทางการเงิน ถ้าคุณใช้บัตรเครดิตรูดซื้อของแพงๆ โดยที่ยังไม่มีเงินจ่าย เป็นสัญญาณอันตรายที่บอกว่า คุณควบคุมความอยากของตัวเองไม่ได้ และมีแนวโน้มที่จะใช้เงินในอนาคต ซึ่งนำไปสู่การเป็นหนี้ได้ง่าย 3. การใช้เงินเพื่อการมีประสบการณ์ spending on experiences เช่น การท่องเที่ยว ดูคอนเสิร์ต ทานอาหารมื้อพิเศษ เรียนเวิร์กช็อป ถ้าคุณทุ่มเงินส่วนใหญ่ไปกับการท่องเที่ยว บอกว่าคุณให้ความสำคัญกับความทรงจำและประสบการณ์ มากกว่าวัตถุสิ่งของ คุณมองว่าการได้เห็นโลกกว้างคือการเติมเต็มชีวิต ถ้าคุณเป็นสายเปย์ในร้านอาหารหรู คุณอาจเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการเข้าสังคมและการสร้างความประทับใจ หรือเป็นนักชิมที่หลงใหลในศาสตร์ของอาหาร การใช้จ่ายในส่วนนี้สะท้อนค่านิยมของคุณได้ชัดเจนมาก ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณมีความหมาย 4. การใช้เงินเพื่อการลงทุนในตัวเอง Spending on self investment เช่น ซื้อหนังสือ ลงเรียนคอร์สออนไลน์ จ้างเทรนเนอร์ เรียนภาษา ถ้าคุณใช้เงินจำนวนมากไปกับส่วนนี้ บอกว่าคุณเป็นคนมองเห็นคุณค่าในระยะยาว และเชื่อว่าการพัฒนาตัวเองคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด คุณมีแนวโน้มที่จะเติบโตและประสบความสำเร็จในอนาคต สะท้อนถึง growth mindset หรือกรอบความคิดที่เชื่อว่าคนเราสามารถพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นได้ตลอดเวลา 6. การใช้เงินแบบไม่ได้วางแผน unplanned or impulse spending เช่น การช้อปปิ้งออนไลน์ตอนเห็นป้ายลดราคา การซื้อของหน้าเคาน์เตอร์จ่ายเงิน ถ้าคุณมีรายจ่ายส่วนนี้เยอะ อาจบอกว่าคุณใช้จ่ายด้วยอารมณ์ หรือ emotional spending เช่น ซื้อของเพื่อคลายเครียด หรือมีความสุขชั่ววูบจากการได้ของใหม่ เป็นสัญญาณของการขาดวินัยทางการเงิน และเป็นจุดรั่วไหลที่ทำให้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ แล้วเราจะนำความเข้าใจนี้ไปใช้อย่างไร 1. บันทึกรายรับรายจ่าย เริ่มต้นจากการจดทุกบาทที่ใช้ไป ไม่ว่าเล็กน้อยแค่ไหน ใช้แอปพลิเคชันช่วยจะสะดวกมาก 2. วิเคราะห์และจัดหมวดหมู่ เมื่อครบ1เดือน ลองนำข้อมูลมาดูว่า เงินของคุณหายไปกับหมวดหมู่ไหนมากที่สุด 3. ถามตัวเองว่าทำไม เบื้องหลังทุกการใช้จ่ายมีเหตุผลซ่อนอยู่ ลองถามตัวเองว่า เราถึงซื้อสิ่งนี้ ตอนนั้นเรารู้สึกอย่างไร มันจำเป็นจริง ๆ หรือเปล่า 4. ปรับให้สอดคล้องกับเป้าหมาย ดูว่าการใช้เงินในปัจจุบัน สอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวของคุณ เช่น เก็บเงินดาวน์บ้าน เกษียณ หรือไม่ ถ้าไม่ คุณต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง การเข้าใจนิสัยการเงินของตัวเอง คือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุด ในการควบคุมอนาคตทางการเงินของคุณครับ มันไม่ใช่เรื่องของการห้ามใช้ แต่เป็นการเลือกใช้เงินทุกบาทอย่างมีสติ และสอดคล้องกับชีวิตที่คุณอยากจะเป็นครับ